จุล่ะ ก่อนก่อนอยู่นี่ โอ้โอ้โอ้ทั้งเฮียทั้งแตกไปที่นี่พี่น้อง นี่ ดอกงามจัง เออ ข้าจะไปหาปลาเอิญแถวเฮ็ดออกอยู่ข้างเฮือนเจ้าของ เผาเมิด ได้ข่อย ออกจนเผาพี่น้องนี่ อ่ะ ออกจนเฒ่าเมิดเหลว ไหนจังค่อยเป็นละ พอเราบ่ฮู้ว่ามันมีออกหม่องนี้ก็ฮู้อยู่ว่ามันมีต้นอยู่ค่าเนาะ แต่ก็ว่าบ่เคยเห็นมันออก เรื่องของเรื่องพ่อแม่บ่เคยบอก <laughs> แล้วบอกว่ามองหันเหาะเฮ็ดออกนี่เฮ็ดออกเขาก็สิจำไว้นะ จำไว้เขาก็สิมาเก็บเอาย่ามนั่นนะ หาจน แค่เฮ็ดออกอยู่ข้างเฮือนเจ้าของ เพราะนั้นก็ไปหาจน ไปหาอยู่อันหมองอื่นนะพี่น้อง <laughs> แท้ๆเฮ็ดออกอยู่นะหมู่นี่ เนี่ยเราบ้านตัวเอง ต้นยูคามันหลายอยู่แต่ว่าอัน มันที่แล้วพี่น้องเนี่ย เนี่ย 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 ใจเบิ่งเด้อ ที่ละ คอยมาพอตอนนั้นเนาะเนี่ย คอยมาพอตอนที่มันพ่อแนน เฒ่าแม่ ฝนตกใส่เมื่อคืนหมอก็เลย เป็นสภาพแบบนี้ อืม ก็สิออกหลายอยู่นั่นแหละแต่ว่าจะห้ามโอ้ยเห็นไหม นี่พี่น้อง ตอนนี้เขาก็สิเอาอยู่ดอก แต่พอได้อยู่ ดอกไง ดอกไงอยู่ แต่ก็ ลูกเขาก็มี โอ้กลับมาพอจะอีกวันสองสามมื้อเนาะ สิพอดอกจุ้มๆงามๆ เสียละ จะสะอ่อนหมดจ้ะวะ ถ้าจะไปหาปลาผู้อื่นปลาเจ้าของหน้าเจ้าของก็มาหา เนี่ยนางก็ตัวมันเหมือนเลยล่ะ คือว่ามาพอแต่มื้อนั้นเนาะ สิพอจุ้มๆนี่เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดดิน โอ้เสียดายเลย นี่ ดอกนึงพี่น้อง นี่ ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้ะ